สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็จะมีวิธีทำหมูมะนาวแบบนุ่มๆแล้วก็น้ำราดแซ่บๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ เมนูนี้นะคะอร่อยเราทำเองไม่แพ้ไปทานในร้านดังเลยล่ะค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ วันนี้ก็จะใช้หมูสันในนะคะหั่นสไลด์เป็นชิ้นพอคำแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำหมูไปหมักก่อนค่ะก็จะมีแป้งมันเบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เติมเบกกิ้งโซดาลงไปนะคะ ตามด้วยแป้งมันค่ะ เบกกิ้งโซดาเขาจะทำให้เนื้อหมูนุ่มขึ้นนะคะแล้วก็อุ้มน้ำฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยค่ะแป้งมันนี่ก็จะช่วยให้หมูนุ่มด้วยนะคะ น้ำเปล่านี่ก็จะทำให้หมูนุ่มมากๆด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะมาคลุกเบาๆนะคะ พอคลุกได้สักพักน้ำเขาก็จะหายไปนะคะ ก็จะซึมเข้าไปในเนื้อหมูจากนั้นเราก็เติมน้ำต่อค่ะ เติมทีละน้อยแล้วก็ค่อยๆคลุกแบบนี้นะคะ ประมาณสัก 2-3 ครั้งค่ะ ส่วนผสมต่างๆจะเขียนไว้ใต้วิดีโอนะคะ สูตรหมักหมูนุ่มนี่เราจะใช้ทำราดหน้าหรือว่าทำเมนูต่างๆก็ได้เลยเหมือนกันค่ะ รับประกันความนุ่มนะคะสูตรนี้ เสร็จแล้วเราจะพักหมูไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงน้ำราดกันค่ะ พริกขี้หนูเขียวและแดงเราเอาไปปั่นนะคะ อันนี้ผักเคียงก็จะมีคะน้า มะระสะระแหน่แล้วก็กะหล่ำปลีกระเทียมจีนสไลด์ พริกขี้หนูหั่นมะนาวสไลด์ สำหรับเครื่องปรุงน้ำราดก็จะมีกระเทียมสับน้ำมะนาวน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็นำเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ มาคลุกให้เข้ากันค่ะ พริกขี้หนูปั่น น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาว สำหรับน้ำราดของหมูมะนาวนี้ความเปรี้ยวต้องนำนะคะ สำหรับรสหวานและรสเค็มนี่ก็จะพอๆกันค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ถ้าต้องการเพิ่มปริมาณน้ำจิ้มหรือว่าน้ำราดก็สามารถเติมน้ำสุกได้นะคะ น้ำสุกที่เย็นแล้วค่ะ อันนี้ชิมรสพอดีแล้วเราก็พักไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำขึ้นตั้งไฟรอให้เขาเดือดจัดๆนะคะ เราจะนำหมูลงไปลวกค่ะ แล้วก็คนนิดนึงนะคะ แป้งที่จับที่ตัวหมูเขาก็จะได้หลุดออกไปค่ะ หมูสุกมากหรือว่าสุกน้อยนี่ตามเราชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักออกมาพักใส่จานไว้ค่ะ จะให้ดูนะคะว่าความนุ่มของหมูเนี่ยเขานุ่มมากจริงๆนะคะ ดูสิคะเนี่ย ไม่ผิดหวังเลยค่ะทำสูตรนี้นะคะ ก่อนเตรียมเสิร์ฟนะคะ เราก็จะนำผักมารองจานก่อนค่ะ กะหล่ำ สะระแหน่ มะระ กระเทียมหั่น พริกขี้หนู ตามด้วยหมูค่ะ เสร็จแล้วก็ราดน้ำจิ้มหรือว่าน้ำราดได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูมะนาวเนื้อนุ่มๆน้ำราดแซ่บๆ พร้อมผักเคียงกรอบๆอร่อยๆทานแล้วกลมกล่อมเข้ากันนะคะ ไม่ว่าจะทานเล่นหรือว่าทานเป็นกับแกล้มก็อร่อยไม่ผิดหวังเลยล่ะค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ